สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ครับ ผมน้อยณัฐวัฒน์ครับ จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับผม พบกันเช่นเคยครับ กับการรีวิวชุดแต่งรถยนต์ Ford ครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที Wildtrak Everest เราก็มีให้ลูกค้าได้ชมกันผ่านช่องทาง YouTube นะครับผมน้อย Ford ปทุมนะครับ ฝากลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับชุดแต่ง คันนี้ครับผมอยู่กับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus Sport นั่นเองครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับผม ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าแต่งออกมาในชุดแต่งของ Hamer ครับผมพร้อมแหลกหลังคาขนสัมภาระด้านบนนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันเลยครับว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนนะครับ เป็นสกู๊ปทรงฟิกนั่นเองครับผม มาเป็นสี two-tone ครับ สีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านนะครับผม พร้อมเอกลักษณ์เป็นมามัสแตงครับ ถัดลงมาจะเป็นอะคริลิกตัวสีแดงครับคำว่า Ranger นะครับผม ลงมาที่ด้านล่างกันต่อครับ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor ครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบเส้นยาว สาม จุด ตรงนี้เลยครับผม พร้อมกับฟอนต์อะคริลิก เอฟ โอ อาร์ ดี ครับ เป็นสีดำด้านพ่นทรายนะครับผมตัดด้วยคลิปสีแดงทำให้รถมีมิติเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ไฮไลท์ถัดลงมาด้านล่างครับ เป็นชุดกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ครับผม พร้อมตัว sub tank พร้อมตัวกันแท้งครับผม กันอิฐหินดินทรายนะครับ แล้วก็ตกแต่งให้รถมีความสปอร์ตเพิ่มยิ่งขึ้นครับ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้เลย สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟด้านหน้าครับผม ตัวนี้เป็นไฟธรรมดาเนาะ เราก็เปลี่ยนเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ให้เลยนะครับผม ออกแบบมาพร้อมกับ ชุดแต่งของไฟ Mustang นั่นเองครับ เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับผม ตรงนี้พร้อมครีบฉลาม สาม จุดนะครับ แล้วก็ตัวครอบดวงไฟด้านหน้า ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับผม มาต่อกันที่ ด้านข้างครับ ที่เป็น ทางด้านนี้ครับผมเป็นซุ้มล้อนะครับ ตรงนี้เป็นซุ้มล้อที่เข้ารูปกับชุดของ กันชนเหล็กของ Hamer เลยนะครับผม เป็นสกู๊ปแบบมีหมุดนะครับ เป็นหมุดสีเงินแบบนี้เลยครับ มาพร้อมกับชุดล้อนะครับผมขอบ สิบหก เป็นล้อแม็กลายออฟโรดนะครับผม เป็นยาง Monster เอ ที สอง ขอบ สิบหก นะครับผม เป็นแม็กลายหยดน้ำสีดำๆออฟโรดแบบนี้เลยครับ และต่อมาที่ด้านล่างครับผมในส่วนของบันไดข้างนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนบันไดข้างจากรุ่นเดิมนะครับที่มากับโรงงานครับผมเปลี่ยนเป็นของ HAMER เหมือนกันนะครับผมออกแบบมาเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยครับคงทนแข็งแรงนะครับผมและลูกค้านะครับ เลือกที่จะติดในส่วนของด้านบนนะครับผม ฝั่งทางด้านนี้เลยครับเป็นแหลกหลังคานะครับผมพร้อมตัวตะแกรงตรงนี้นะครับผมไว้ขนสัมภาระในกรณีที่ออกทริปเดินป่านะครับผมหรือว่าขนสัมภาระเยอะๆนั่นเอง ตัวนี้เป็น rack ของ Carryboy นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวตะแกรงด้านบนเป็นของ Outlander ครับ ติดมาให้เป็นแบบนี้เลยครับเหมาะสำหรับสายออฟโรดนะครับผม มาต่อกันที่มิติด้านข้างครับ ลูกค้าเลือกรูปแบบของสติกเกอร์นะครับผมเป็นคำว่า Ranger แล้วก็ตัว Wildtrak สีแดงนะครับหรือว่าลูกค้านะครับมีไอเดียในการออกแบบสติกเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับผมชื่อร้านหรือว่าเป็น ชื่อตัวการ์ตูนนะครับผมของลูกๆหลานๆนะครับผมสามารถออกแบบแล้วก็ให้เราติดตั้งได้เลยครับ พร้อมกับตัวนี้เลย เป็น roll bar เหล็กครับของ Outlander ครับผม ตรงนี้แข็งแรงทนทานครับพร้อมไฟส่องท้ายกระบะ แบบนี้เลยครับผมแล้วก็ในกระบะท้ายตรงนี้นะครับผมติดตั้ง liner แท้จากศูนย์นะครับแล้วก็ชุดกันชนด้านหน้านะครับผมที่เราคืนให้กับลูกค้านะครับพร้อมกับตัว กันชนท้ายนะครับที่เราคืนให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนครับผมชุดนี้เลยไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟท้าย แอล อี ดี นั่นเองครับตัวนี้เปลี่ยนให้ยกชุดนะครับผมแล้วก็ไฟพื้นฐานยังมีอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวไฟบีบ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรกนะครับผมหรือว่าไฟ ไฟวิ่งนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับผม รวมไปถึง ชุดครอบฝาท้ายกระบะ นะครับที่เราครอบมาให้ลูกค้าเป็นสีดำด้านนะครับผมรวมไปถึงตัด คำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี ด้วยสีแดงดุๆแบบนี้เลยครับผมทำให้รถมีความสปอร์ตเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนกันชนท้ายครับเป็นของ Outlander ครับผมพร้อมห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้สองห่วงนะครับผมออกแบบมาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี สองด้านท้ายแบบนี้นะครับผมรวมไปถึงแสงไฟ แอล อี ดี ตรงนี้สองท้ายป้ายทะเบียนด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหมุดลากจูงตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม และที่สำคัญ ติดตั้งซ่อนกล้องมองหลัง มาให้ด้านท้ายตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าภายในเราก็เปลี่ยนจากจอเดิมจากโรงงานนะครับผมเป็นจอ Android นะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันครับ สำหรับภายในรุ่นนี้นะครับผมไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนเบาะนะครับผมเดิมจากเดิมนะครับ จากเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับผมเราก็ตกแต่งเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับผมเดินด้ายขลิบสีแดงแบบนี้เลยครับแล้วก็เสริมตัวเบาะแคปไปให้นะครับผมต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ยกว้างมากๆนะครับเหมาะสำหรับการขนของสัมภาระนะครับผมวิ่งงานต่างๆตัวนี้เหมาะมากๆเลยครับผมมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับผมระบบ e-Pass นะครับผ่อนแรงแบบ e-Pass นะครับมีความเบานะครับผม แปรผันตามอัตราเร่งในการขับขี่ของลูกค้านะครับกรณีที่ลูกค้าจอดรถนิ่งหรือว่าขับในอัตราเร่งที่ช้านะครับระบบก็จะทำ พวงมาลัยก็จะมีความเบานะครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้าขับด้วยอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นนะครับพวงมาลัยก็จะหนักหน่วงขึ้นเพื่อควบคุม การขับขี่ลูกค้าได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกทางด้านนี้ครับผมเปลี่ยนเป็นจอ Android ครับตรงนี้จะเป็นระบบจอ Android ติดไหม แบบที่เห็นนี้เลยครับผมเป็นจอ Android แปด นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผ่านระบบ Wi-Fi Hotspot ของมือถือเรานั่นเองครับเป็นเหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยครับผมที่สามารถเชื่อมต่อเน็ตแล้วก็เล่นเน็ตดูหนังฟังเพลง ดู YouTube ก็ได้นะครับผมตัวนี้อำนวยความสะดวกให้เลยครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ติด กล้องบันทึกหน้ารถไว้ให้ด้วยแต่ตัวนี้เรายังไม่ได้ติดให้ลูกค้านะครับผมเพราะว่าเราเพิ่งติดฟิล์มไปนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับภายใน สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมมี plan นะครับออกรถใช้รถครับแล้วก็มีตัวเลือกของ Ford Ranger อยู่ในใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับเรายินดีให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะครับผมในเรื่องของชุดแต่งนะครับผมมีโปรดีๆมากมายเลยแล้วก็รวมไปถึงการบริการไฟแนนซ์นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกันนะครับผมโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาที่ปทุมธานีนะครับผมเรามีบริการทั่วประเทศเลยนะครับผมและที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับลูกค้าทางด้านทางออนไลน์สนใจนะครับผมสามารถโอนจองผ่านบัญชีบริษัทนะครับผมลูกค้าไว้ใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถตรวจสอบการทำงานได้ทุกขั้นตอนครับผมสำหรับวันนี้ครับฝากลูกค้านะครับผม กด Subscribe ช่องน้อยฟอร์ดปทุมไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆของทางช่องเราครับเราก็สัญญาว่าจะนำคลิปดีๆมาลงให้ลูกค้าดู ทุกๆวันนะครับผมทุกวันทุกอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ